ครับผมตอนนี้ครับอยู่ที่คุณหมอพรทิพย์แล้วนะครับเลี้ยงไปแล้วนะครับคุณหญิงครับ เอาละครับตอนนี้คุณหญิงครับแบกสิ้นเลี้ยงไปแล้วนะครับทางหน้าครับบอกคุณหมอพรทิพย์ไปทางหน้าครับเพราะว่าจะส่งไปให้นะครับ คุณหญิงครับโกมีตังเพนะครับ ส่งไปแล้วครับคุณหมอพรทิพย์ ว่าไงครับ ครับตอนนี้นะครับ ยังอยู่ที่6-2นะครับ ตอนนี้คุณหมอพรทิพย์นะครับอยู่ที่หน้าโกนะครับแล้วคุณหญิงอยู่นะครับกำลังนั่นแน่กันนะครับว่าจะเตะเข้าตามมุมใดดีนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโกแล้วครับคุณหมอพรทิพย์ว่าไงครับง้างง้าง ไปครับไปเข้าไปครับ แต้มตั้ม มาเข้านะครับ ครับตอนนี้ยังไหวกันอยู่นะครับทางหน้าโกนะครับ ยิงมายิงครับยิงมายิงครับ ฟุตบอลออกข้างไปนะครับ ยกขาสูงระวังคนทางหน้านะครับสะดุ้งนะครับ ครับตอนนี้ครับฟุตบอลเปลี่ยนทิศทางนะครับ ติดน้องสีเขียวนะครับเอาไหมครับ โอ้โห ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเอาละครับตอนนี้บอลไปอยู่หน้าจะเข้าตัวครับเข้าตัวครับเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ครับสรุปการแข่งขันนะครับ ทีม หงร่อนมังกรรำนะครับเป็นผู้ชนะไปนะครับเชิญรับรางวัลบนหน้าแท่นพูดเลยนะครับ ครับผมตามบนหน้าแท่นพูดเลยนะครับแล้วก็เชิญผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระทึกนะครับ